แทงบ่เทิง
อ๋อกิ่งแก้วออกรถใหม่พี่น้อง <laughs> ออกรถใหม่เจ้าของปัญหากระหากระตื่น ค่าละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
มันหมดแล้วว่า
<laughs>
เบิ่งแกเอาก่อนมันสิกิน เอาแลนเฉยๆว่ะ
อ๋อมันสิขึ้นรถเพิ่นแล้วนี่
ไล่กินรถคนแล่น
เพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าอิหยังน่ะ
เออมีแล้ว
เหลืองทั้งแม่เหลืองทั้งลูกเหลืองทั้งรถ
กินเด้ออะไรสิกินแล้วบัดนี้นะ
ขึ้นอยู่ เสียดมันนี่กินเลย ลองจบ
ขึ้นขึ้นขึ้นมึงขึ้นมึง
ขึ้นแล้วมึงเด้อขึ้นแล้วมึงเด้อ
ขึ้นขึ้น
กึบ
หนามันคือบีด
หากระตื่นนอน
เอา
ตาย แทงบ่เทิงนี่ค่ะ
ได้รถใหม่
ตา
เว้ยย่างดู ย่างดู
เปิดเพลงให้ฟังดู
อย่าให้ได้อเว้ยบ่ให้ดอกโอ้โดดใส่หู
แล้วไปเจอ
กินหนวดมัน
<laughs>
สุกอยู่สุกอยู่
แกงหัวเนาะแกงหัวเนาะ เปิดเพลงของแกงหัวได้ไหมเปิดเพลงของแกงหัวนะ
นี่เลยนี่นี่นี่กินแก้ว จักภาษาหยังเนาะอ่ะ มันกินบ่เทิงแล้วมันสิไหายนี่นะ
มามามาเนี่ย มา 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 มา
ตื่นนอนมาบ่ได้ขี่รถ
มา
อันนั้นนี่นะขี่แต่บัดน่ะดูมาบ้านเฮาบ่ได้
อ่าเธอ
ขี่รถแมงตับเต่า
อ้าขามันบ่เทิง
<laughs> ขาบ่เดิงดิน
อืม
มันจูงโพดต้องเอาไปแทกเอาข้างแน่
นะ เขายังมาปิดเลย
พอดีแล้วขี่จนใหญ่
ขาบ่เทิงเว้ย
ว้าเธอ
ถึงได้มิถึงได้
ที่ว่าได้เอาได้นี่นะที่ให้รถเอาได้บาทนี่นะ
เออ
อ่าเธอ
มันบ่เทิง
ทางนั้นคือถึงว่ะ
คนมากินกันอยู่วันนี้นะ
มันหย่อนลงขางเลย
อื
เออ
ม
ปรับได้ติบ่
ตาตาเธอ
รถยังคือตาโหลบัดแมงตะเต่า รถแมงตะเต่า ไหลจับไผมัน คักบ่
ไป ไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดึงก็เด้อดึงก็เด้อ
กันบ่ซ้อมนี่ยันพาลงเฮือนอยู่ยันพาลงตารางเฮือนอยู่
ดึงก็เด้อดึงก็ อืมดึงก็เด้อ
จักมันเว้ายังเพลงกันเนาะ ขี่แล้วอย่าขี่ให้เด้อ
หน้าก็ไปชื่นมาหวานเลย งองกอชอเลย วันนี้
แล้วตื่นมาแบบ
จะได้กลับมันได้หน่อยนะ
หานอนมาบำนะบอกปู่ย่าด้วยลูกสิเมื่อแล้ว
บ๊ายบาย
ไม่มา
แล้วสิมาลิ้นน้ำอีก
มาเลี้ยงงัวแล้วที่มาหาหยาเอาคะแนนว่าหลาน
<laughs> ดำนา ดำนาแล้วแล้วบัดนี้
มันมาแล้วล่ะ
หอบเมื่อแล้วบัดนี้
ยามมัน หุบหอบครอบครัวหุบหอบเดี๋ยวอันยามใกล้สิเกี่ยวข้าวสิมานอนใหม่
จักมือ
สิบ่คิดฮอดปู่บ่บัดนี้หึ
คิดฮอดก็มาลิ้นเลยเนาะ
หนักก็
สิ บ่คิดฮอดปู่ย่าบ่
มาเคาะบ่มือโอ้
มาเคาะห้องก่อน
อ้ายหมากมันกินนักเหงา
ติดอีพ่อติดอหลีหลอพี่น้องเพราะว่าอีพ่อน่ะเอาเด็กน้อยเอาเป็นหมักอุ้มเลาะนำไหนา
บอกเราได้ไหมลูก
ถ้าอุ่นยังไง
เอาเมื่อก่อนเด้อว่าสิ
เออ บอกปู่แหน่ทางหลังนั่น
มันเมื่อยฮะก็มาแต่หาหมอแล้วมันก็เลย
อ่าสบายดียามมื้อแลงพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปเตรียมใส่ตุ่มกุ้งพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นเฮาเป็นคนใส่ได้มื้อนี้แม่กิ่งแก้วเพิ่นเฮ็ดเองแล้วก็สิใส่เองจักไปเฮ็ดตอนใดบ่ฮู้ <laughs> ก็เอามาเบิ่งดูหะจึงเบิ่งดูอันนี้ก็คือเป็นขวดพลาสติกเนาะขวดพลาสติกน้ำดื่ม
เราเอามานำใส่
เอามาแล้วก็ตัดหัวตัดหัวป้อนเข้าทางในแล้วก็ซีรูทางลุ่มเอาไม้สอดไว้สอดไว้ข้างหนึ่งก็สิเฮ็ดแหลมๆเนาะแล้วก็อีกข้างก็สิเฮ็ดปูๆเนาะเพราะว่าข้างแหลมๆเนี่ยไว้เสียบลงขี้ดินปะเดี๋ยวเอาไปใส่กันเลยทุกคนมื้อนี้เหยื่อก็สิเป็นเหยื่อหยัง
หัวอาหารหมู
<laughs> เหยื่อหัวอาหารหมูเราอยากกินหัวอาหารบ่ลูกคือหยังหึ
พอบ่
พอแล้วหมูอดกินหัวอาหารหนึ่งมื้อ <laughs> เอามาให้กุ้งกินแทนอุปกรณ์ดักกุ้งนี่เฮ็ดแบบใดก็ได้พี่น้องขอแต่ว่าหนองที่ว่าเราสิเอาไปอั่นใส่นี่มันมีกุ้งหลายบ่ถ้ามันมีกุ้งหลายนี่เฮ็ดจั่งใดก็ได้กุ้งกินช่วงนี้ฝนบ่ตกพี่น้องมันอ้าวเห็ดออกนี่คือเห็ดกอ <laughs> เบิ่งมันเผินอาจสิคือเห็ดเพาะเนาะแต่ว่ามันเป็นเห็ดกอนั่นลูกก็ไห้แล้วบัดนี้ใส่อยู่หนองข้างเรือนแหละพี่น้องปกติก็สอนก็ได้หลายอยู่เนาะมาแย่งสอนเอาแต่ว่ามื้อนี้อยากหากินแบบสบายแหน่จักหน่อยก็อยากลองแหน่
มัน
<laughs> อยากลองกับดักกุ้งว่ามันสิได้ผลหรือบ่
อาใส่เลิกบ่
หึ
บ่เลิกปานใดดอก
ใส่เพราะมันถ่วมหั้นแหละระวังเป็ดเอาไปกินเด้อมันมีหัวอาหาร <laughs> หลังแรกใส่แล้วพี่น้องใส่ใกล้ๆกันก็ได้ยับๆยายๆไปลงบ่ใส่ตุ่มกุ้งนำอีแม่ลูก
มันมันมัน
เราใส่ไว้นี่มื้ออื่นเช้ามามายามนี่มันตายนำได้บางโตก็
เออ
มันเขาเอิ้นว่ามันสมัครน้ำตายบ่หรือมันคล้ายๆกับคนเราจมน้ำตายแหละมันก็ต้องขึ้นมาหายใจคือกัน
กุ้งนะ
<laughs> แม่นมันคือตายซะน้ำท่วมมันบ่ <laughs> ทั้งเบิดเจ็ดเอ้ยทั้งเบิดหกหลังพี่น้องตอนนี้ก็ใส่ขางทางนี้เบิดหาหลังเนาะแล้วก็จงไว้หลังหนึ่งก็ไปใส่อยู่ทั้งพูนทั้งเจทั้งพูนบ่ฮู้ว่าสิได้หลายส่ำใดพี่น้องบ่ฮู้ว่ากุ้งสิเข้าหรือบ่ <laughs> ลูกก็แอวแล้วบัดนี้ <laughs> เกิดจะขายขึ้นมายามใดก็ได้เรียบร้อยแล้วเบิดทุกหลังพี่น้องเดี๋ยวรอถามมื้ออื่นเช้าเนาะมายามเบิ่งว่าสิได้จักโตแต่ว่าตุ้มกุ้งนี่ใส่แล้วยามเลือกรสนี่ก็ได้คือกันแต่ว่ามันก็ถือบ่หลาย
ข้อยเห็นกุ้งลอยอยู่แดะ
อืมจะน้อยจังมาเอาไปขัวซะไปพาลูกเมือยงสิกินสบายดียามมื้อเช้าพี่น้องกับบรรยากาศฝนตก
สบายดีทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ารังกุ้งเรานี่มันสิถือกุ้งหรือบ่
ใส่ไว้เมื่อวานนี้ตอนเช้ามายามโหกับพ่อขัวอยู่เด้อเนี่ยอืมได้หลายเนาะพอสกลอันเดียวเกือบอิ่มเลยนี่นะตอนเช้าเนาะฝนตกมื้อนี้ว้าได้หลายเลยประมาณสี่อะสี่อันก็พอขัวแล้ว
ถือว่าหลายเติบเนาะ ไปเบิ่งรังต่อไป
ไปไปเบิ่งหลังต่อไปยันถึกแต่หลังเดียวไปจ้ะ <laughs> พอสิคือคือแต่หลังแรกก็เดียวมันกินไปเลยเนาะหัวอาหารหลังที่สองทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อวันศีลดับพี่น้องฝนตกฝนมาทางทิศใต้ทางทิศตะเวนตกทางทิศใต้พู้นแหละแต่ว่าทางทิศตะเวนออกยังอันยังฟ้าแจ้งยังป่างอยู่เลยพี่น้องแต่ว่าทางทิศนี่นะมืดปึ๊ดทางทิศใต้นี่มืดเลยอืมหลังนี้บ่หลายปานใดหลังนี้สูสีกันหั้นแหละ
อืม
ถูกอยู่พี่น้องถูกอยู่ประมาณสี่สิบโต น้ำท่วมแล้วเฮ็ดแต่ไม้มันเจเดอยู่ อืมก็รออยู่ ผู้ใดใส่ก็ผู้นั้นลงยามหั้นแหละพี่น้อง เป็นเรื่องปกติ <laughs> โอ้ถือปลากระปู โอ้แม่นปลา
บ่มีตัวนี้
กระปูเข้าแล้วมันบ่เข้า เออหลายโตเติบอยู่เด้อ มาถือ ไปไปเอามา
หนึ่งสอง
ยังเหลืออยู่สามอันเนาะหากะยามได้ครึ่งหนึ่งทุกคน แต่ว่าสามอันนี้ก็พอกินแล้ว อิ่ม สามอันนี้ก็อิ่มแล้ว สำหรับอาหารเช้า อืมฝนตกขนาด
ตัวนี้ได้ปลา
มีปลาบ่
แม่ที่มาทางนี้ก็ได้อย่างมาเลย
ถึกฮอดปลา กุ้งบ่ได้เหลือขนาดนั้น โอ้ถึกปลานิล
ปลานิลน้อย
<laughs> เราบ่มีฮอดกุ้งซ้ำอันนี้
อืมบ่ได้กุ้ง
ปลาเข้าแล้วกุ้งบ่เข้า ถือ ปลานิลน้อยตัวหนึ่งทุกคน มันก็เข้าไปกินหัวอาหารนั่นแหละ <laughs> นี่ ปองน้อยๆนี่ จักเข้าได้จั่งใดบ่รู้ โอ้หลังนั้นถึกหลายเลยกุ้งตัวใหญ่
ตัวนี้กุ้งตัวใหญ่นะ
อิหยังใหญ่ๆน่ะกระปู <laughs> กระปูเข้าอีกแล้ว
ผักกุ้งตัวใหญ่เลย
อิหยังกัดไม้มานี่
บ่เข้าใจคือกัน
อืม แหนไม้อยู่เบิดคืนจนขาด สงสัยสิเป็นกระปู
กับปลาก็ได้
ปลาคือสิบ่กัดไม้ <laughs> จนอยากขาดดอกกระปูหั้นแหละ หมานอยู่ทุกคน หลังสุดท้าย รู้สึกว่าหลังสุดท้ายนี่สิบ่มีกุ้งปานใด
บ่มีกุ้งนะ
ตกก็ ตกบ่แรงดอกทุกคนฝนน่ะ
เออมันตายกระปูอีกแหละ
กระปูเข้าบ่ คันกระปูบ่เข้านี่ส่ำสิถูกเนาะ ไป เบิดแล้วทุกคนบัดนี้
<laughs> ได้หลายอยู่เดะ
ฮะ
ได้หลายอยู่เดะพ่อขัวเอาแหละเออทางเหนือมันสิมีกุ้งหลายเนาะ
บ่กระปูบ่เข้า <laughs> ไป ยามมื้อเช้าพี่น้องฝนตกยิบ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 อยู่ <laughs> น้ำยังบ่ทันได้หงดอกก็พอดีเนาะนาแบบมันตากแดดมาประมาณสี่ห้ามื้อแล้วถูกฝนอีกจักหน่อยก็ข้าวก็คือสิเขียวบัดนี้
คนโหย อืมมันนี่กิน
ยินแต่เสียงเขาเจ้าลงใส่บาตร
<laughs> เฮาบ่ได้ลง
คนลางคนก็ได้ดอกไฟแล้วก็อยู่นำดอกไฟ กิ่งแก้ว <laughs> อยู่นำดอกไฟบ่อืมทุกคนตัวอันตัวกระปูเขานี่ก็ยังหลายอยู่ประมาณสี่สิบกว่าตัวคือกุ้งแบบที่ว่าเราใส่กับดักเอาจั่งซี้นะมันเป็นกุ้งแบบว่าคัดไซส์มาข้างในมันสิมีแต่ตัวใหญ่ๆทุกคนสิบ่ค่อยมีตัวน้อยปานใดลมเลยเด้อืมมีหอดกระปูขัวใส่กันเลย <laughs> ขี้อ่อนตัวนี้ก็มีกระปูคือกันพี่น้องกระปูตัวหนึ่ง
นี่
ครับ
ได้หลายเติบ
ได้หลายทุกคนนี่คนหมาน <laughs> เอ็ดบังกุ้งเองใส่เองก็ได้หลายเลยทุกคนพอดีขวาบ่ยากเนาะปุ่มปุ่มปุ่มไว้มื้อเช้าไปเอามาขัวเลย <laughs> สบายขนาดล้มได้ลุกบ่ได้วันนี้นะหืมล้มได้ลุกบ่ได้บ่หืมเป็นแต่ล้มบ่เป็นลุกยกผ้าตีนใส่ป้าใส่ลุงอีกแหละบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องมื้อนี้สงสัยสิบ่เห็นตะเว็นเด้อมื้อนี้เพราะว่าเทิงฟ้ามีแต่ขี้เมฆขี้เขือเต็มไปเบิดอืมอากาศมันหนาวแรงนกแต้มปูนน้อยมาง้อยอยู่ในอั่นเสาเรือนข้าวก็งามงามพี่น้องอยู่ในแคมป์เรือนมันเป็นนาตีนบ้านข้าวกำลังสูงสูงประมาณเพียงขาแล้วอีกประมาณเดือนสองเดือนก็คือสิเริ่มมานแล้วใกล้สิถอดฮวงแล้วแป๊บเดียวพี่น้องเฮ็ดนาดำแล้วบ่โดนปานใดก็ได้เกี่ยวพู้นแหละช่วงเราใส่เบ็ดกบหลังๆเราใส่เบ็ดกบแล้วก็คือสิได้เกี่ยวบัดนี้ อืม รถคันแรกในชีวิตพี่น้อง คนลางคนก็ได้รถใหม่ก็บ่ลงแต่รถ ขับรถนี่เซียนแล้วทุกคน กิ่งแก้วขับรถนี่ แต่ว่ามีแต่เกียร์ถอยรถเพิ่นน่ะ <laughs> สงสัยเขาเจ้าลืมอันใส่เกียร์ดีมาให้นั่นหรอกเนาะ มีแต่เกียร์ อาร์ มีแต่แท็กซี่พี่น้อง ถอยหลังไปจังซี่จังซี่จังซี่ อาหารเฮาสุกแล้ว มีทั้งกุ้งมีทั้งกระปู เอาไก่มาต้มกินเป็นหยัง อาหารกิ่งแก้วก็กำลังเฮ็ดทุกคน คนกินข้าวกล่อง มาจักอีกว่าเขาถ่ายเพิ่น กระปูกระปูก็ยังข้าวต้ม
ปลาเขา
ปลากับข้าวตัวหนึ่งถ้ามันใหญ่กว่านี้มันคือสิข้าวหอดปลาใหญ่พุ่นเนาะ
อืม
อืมแซ่บนะ
มันยังสดเนาะ
อืม
ถ้าซื้อตลาดมันมีกลิ่นหน่อยหนึ่งมันตายไปเนาะ
แซ่บทุกคน <laughs> กินบ่ กินบ่ เออ <laughs>
อืม
กินน้ำกันข้าวป้อนมาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน
มาเด้อทุกคนกินข้าวกับขัวกุ้ง กับต้มไข่ อาหารเช้า ง่าย
เรากำลังแลมโบกินี่อยู่
ๆ